สำหรับในช่วงนี้นะครับที่ทุกท่านต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตของ COVID สิบเก้า นอกจากสุขภาพกายที่เราต้องเผชิญและมันจะมากระทบถึงใจของเราด้วยมากระทบถึงสุขภาพจิตของเราบางคนเครียดเฉยๆบางคนเครียดจนเป็นปัญหาบางคนเครียดจนเป็นโรค การรับมือความเครียดนะครับ step แรกของการรับมือคือเราต้องบอกได้ก่อนว่าสัญญาณของความเครียดมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยซึ่งหลายๆคนสังเกตตัวเองได้คือสัญญาณทางร่างกายก็มีตั้งแต่เรื่องของปวดศีรษะนะครับเวียนศีรษะรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงปวดท้องนะครับปวดตามที่ต่างๆโดยไม่ทราบสาเหตุสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณทางร่างกายอย่างแรกที่บ่งบอกว่าบุคคลคนนั้นกำลังอยู่ในภาวะที่เครียดนะครับถัดมานอกจากสัญญาณทางร่างกายแล้วถ้าบางคนที่ได้สำรวจจิตใจตัวเองบ่อยๆหรือว่าได้สัมผัสกับความคิดตัวเองบ่อยๆจะรับรู้ได้ว่าเขาเครียดมากกว่าปกติเขาคิดอะไรไม่ค่อยออกหรือเขาคิดอะไรเขาคิดออกมาในเชิงลบมองโลกในแง่ลบมองอะไรๆก็เป็นสีเทามองอะไรๆก็หม่นมองอะไรๆก็เป็นสีดำไปหมด ไม่เห็นทางออกของปัญหามองว่าชีวิตเนี้ยมันมันไม่มีอะไรต่อละมันไม่น่าเพลิดเพลินที่จะอยู่ต่อไปละมันเริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีแรงมันไม่รู้จะอยู่ไปทำไมไม่ค่อยอยากทำอะไรอันนี้นะครับเป็นสัญญาณของความเครียดที่เยอะขึ้นซึ่งบางคนความเครียดเยอะๆเป็นถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะครับ เมื่อเราสังเกตตัวเองได้แล้วว่าเรากำลังมีความเครียดขั้นถัดมานะครับ คืออยากให้วิเคราะห์ก่อนครับ ว่าความเครียดที่เกิดขึ้น มันเกิดจากอะไรเจอสถานการณ์โควิดระบาดเหมือนกันเฮ้ยทำไมบางคนเขาไม่เครียดทำไมเราถึงเครียดเยอะจนกระทั่งมันสะสมอยู่คนเดียวนะ ลองดูว่าเฮ้ยเราอาจจะ หงุดหงิดกับความไม่ได้ดั่งใจในชีวิตช่วงนี้ก็ได้นะมันเครียดมากกว่าปกติเพราะว่าเราจัดการชีวิตไม่ได้ หรือบางคนอาจจะเครียดที่ปรับตัวไม่ได้จากเดิมทำงานเจอหน้าเพื่อนเจอหน้าผู้คนได้เชื่อมโยงได้ประชุมเจอหน้าทักทายเม้าท์มอยกัน work from home ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ งานบางงานเอามาทำที่บ้านไม่ได้ สาเหตุของความเครียดของบางคนเช่นต้องจัดการกับลูกที่บ้าน โอ้ช่วงนี้เด็กอยู่บ้านนะครับ เด็กอยู่บ้าน บางทีถ้ายิ่งลูกเล็กเขายิ่งเรียกร้องคุณพ่อคุณแม่เยอะขึ้นเนาะยิ่งเข้ามาหาเยอะขึ้นอย่างเงี้ยบางทีมันทำให้ทำอะไรไม่ได้เลยรู้สึกว่าจะเป็นพนักงานที่ดีก็เป็นไม่ได้เพราะว่าลูกมาเรียกตลอดช่วงกลางวัน จะเป็นพ่อแม่ที่ดีก็รู้สึกก็เป็นไม่ได้อีกรู้สึกผิดอีกเวลาที่ลูกเข้ามาแล้วไม่สามารถตอบสนองลูกได้เพราะต้องทำงาน นั่นจริงๆนี้อาจจะเป็นสาเหตุของความเครียดอีกแบบหนึ่งดังนั้นอยากให้ลองมองวิเคราะห์มากกว่าที่จะสุดอยู่แค่ว่าก็มันเครียดมันมีโควิดมันก็เครียดอะหมอมันไม่มีกินมันก็เครียดอะหมอมันจนมันก็เครียดอะหมอการวิเคราะห์ความเครียดได้จะมีประโยชน์คือจะได้รู้ว่าเราจะไปแก้ตรงจุดไหนครับอยากให้มองลึกไปกว่านั้นนะครับว่าเฮ้ยอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุของความเครียดที่จำเพาะสำหรับตัวคุณครับ ในส่วนที่จะพูดถึงตรงนี้คือการจัดการความเครียดที่เกิดขึ้นหรือการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆหลักการมันไม่ยากครับคือมันก็เหมือนกับปัจจุบันเวลาที่เราไม่มีโควิดนี่แหละเราเครียดแล้วเราทำยังไงเครียดก็ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้อะจากเดิมต้องไปดูโรงหนังอาจจะเป็นเป็นดูซีรีส์หน้าจอในส่วนถัดมาคือเอ๊ะถ้าเราจัดการด้วยตัวเองไม่ได้มีอะไรนะที่เราจะทำได้เราลองวิเคราะห์ตัวเองไหมครับว่าเอ๊ะทำไมเรากลายเป็นคนที่ไม่มีงานทำทำไมเจ้านายถึงเลิกจ้างเราก่อนที่จะเลิกจ้างคนอื่นเอ๊ะเรามีคุณสมบัติไหนไหมนะที่ทำให้เราแตกต่างจากคนที่เขายังจ้างอยู่ หมอยกตัวอย่างง่ายๆเช่นบางคนอาจจะวิเคราะห์ตัวเองแล้วเจอแล้วว่าอ๋อเป็นเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษนะครับที่แตกต่างจากคนอื่นเออช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ดีก็ได้นะครับที่เราจะตั้งเป้าหมายตัวเองในการพัฒนาตัวเองเราอยากเห็นตัวเองพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน แล้วเราลองทำให้เราไปถึงเป้าหมายไม่แน่นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าสนุกกับสิ่งที่ได้ทำส่วนนี้ทำให้จนลืมความเครียดไปเลยก็ได้ครับ ถ้าลองจัดการตัวเองตามคำแนะนำเมื่อสักครู่แล้วมันยังไม่ค่อยได้ผล ลองสังเกตว่าถ้ามันเป็นเยอะจนกระทั่งเริ่มกังวลและเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าฉันกำลังจะเป็นโรคเครียดฉันกำลังจะเป็นโรควิตกกังวลฉันกำลังจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าหมอแนะนำว่ายังไงคงต้องรีบไปห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะครับถึงแม้ตอนนี้โรงพยาบาลต่างๆจะลดการให้บริการลงแต่เรายังคงให้บริการเคสที่เป็นเคสฉุกเฉินของทุกๆอาการอยู่นะครับลองไปดูแต่ว่าไปด้วยการใส่แมสไปนะครับเน้น social distancing เน้นการล้างแอลกอฮอล์เจลนะครับ